แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า จาคะ สละสิ่งที่เป็นข้าศึกแห่งความจริงใจ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ขออนุญาตนำหนุมานนาคกระบี่ของหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุนมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้สัมผัสพิจารณากันนะครับ เป็นหนุมานครูที่มีความสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่ามีความเข้มขลังนะครับ เพราะว่าก็บอกว่าถ้าหนุมานต้องหลวงพ่อสุ่น เสือหลวงพ่อปาน แล้วก็มีดต้องหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่อยู่ในเรียกว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีที่นักสะสมวัตถุมงคลนิยมกันมากๆนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ นี่เพราะว่าวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางแต่ละชนิดที่ผมได้มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ถือว่าเก่าโบราณนะครับ เพราะว่าได้มาจากบ้านลูกศิษย์คนสนิทนะครับ ก็ถือว่าสบายใจได้เลย ถือว่าเป็นบ้านที่มีวัตถุมงคลนะครับ ที่เขาสะสมมาอย่างยาวนานนะครับ นี่นะครับ ก็ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่การแกะแบบโบราณโบราณนะครับนี่นะครับ ถือว่าเป็นหนุมานยุคต้นของหลวงพ่อสุ่นเลยนะครับ เพราะว่าแกะด้วยไม้นะครับ นี่แหละสวยงามนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นต้นรักนะครับ ที่หลวงพ่อท่านปลูกรถด้วยน้ำมนต์ของท่านนะครับ เมื่อต้นไม้โตแล้วท่านก็นำมาแกะเป็นหนุมานนะครับ ตามที่ผมได้มีโอกาสนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับนี่นะครับ เป็นหนุมานนาคกระบี่นะครับเนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ยลิ้นเป็นหนุมานอ้าปากนะครับ จะเห็นลิ้นชัดเจนมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นหนุมานที่ตนใหญ่มากนะครับเนี่ยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถือว่าพบเจอได้น้อยนะครับแล้วก็ที่ไปที่มาถือว่าชัดเจนนะครับ ความแห้งของไม้ นะครับถือว่าเป็นลักษณะการแกะที่ ช่างโบราณ นะครับเป็นช่างที่แกะ สวยงามมากๆนะครับ นี่ละเอียด เป็นนั่งนะครับแล้วก็มือวางบนหัวเข่า นะครับนี่แหละถือว่าเป็น หนุมาน หน้ากระบี่ ที่เขานิยมกันมากๆนะครับ นะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยก็ วันละคลิปสองคลิปแล้วแต่จะ จังหวะและโอกาสนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาพบกันช่วงเช้าๆนะครับ ดูง่ายมากนะครับ ยิ่งดูยิ่งสัมผัสยิ่งพิจารณานะครับขนลุกเลย นะครับนี่ นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ เข้ามาดูนะครับถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ นี่สำหรับผมเหมือนกับเรียนกับพี่น้องบ่อยๆนะครับ ด้วยแก่นแท้ของหัวใจนะครับซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมานะครับอ่าก็ ขอเป็น อาอาสา ส่วนเล็กๆนะครับที่จะนำวัตถุมงคลมารีวิวให้ พี่น้องกัลยาณมิตรนะครับได้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สวยงามนะครับวันนี้ก็ได้เปลี่ยนหน้าปกด้วยนะครับแบ็กกราวด์เป็นสีน้ำเงินที่ ถือว่าเข้ากับ วัตถุมงคลนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ายังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่นะครับก็มา อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ มีโอกาสได้มา ทำคลิป ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความ ตั้งใจ นะครับเนี่ย นะครับ เป็นองค์หนุมานครูนะครับที่น่าเก็บมากๆอีก องค์หนึ่งก็ว่าได้นะครับ นี่ราคาก็ ต้องสู้กันหน่อยนะครับถ้าเจอองค์ที่มีความสวยงามประวัติความเป็นมานะครับนี่แหละ ของแท้ไม่มีอะไรจะ การสังเกตนะครับเพราะว่าประวัติความเป็นมาทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับได้มาจาก บ้านของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ ท่าน เป็นลูกศิษย์ ยุคต้นๆของครูบาอาจารย์เลยนะครับ เนี่ย นะครับก็ ในแต่ละวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะ นำวัตถุมงคลที่พบเจอได้น้อยมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากันทุกๆวัน นะครับนี่แหละ วันนี้เช้าวันนี้นะครับก็เป็น วันศุกร์แล้วนะครับ แป๊บเดียวก็ วันที่ห้าแล้ว <laughs> นะครับเพราะว่าการเวลาทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ ผ่านแล้วผ่านเลย นะครับเพราะนั้นการทำอะไรก็ตามเราก็ต้อง ต้องมีสตินะครับในแต่ละวัน คิดดีทำดีนะครับใช้ชีวิต ให้ คุ้มค่านะครับ เป็นประโยชน์ต่อสังคม นะครับ เอาละนะครับในวันนี้ คลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับ เช้ามาก็ได้เข้ามาชมได้เข้ามาดูนะครับสัมผัสกับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับ ก็ต้องขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผม สุรพัฒน์มิ่นหมอนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ